สวัสดีครับ พ้อกับผมบ่าวโตกลมคนอีสานอีกแล้วนะครับเนาะ จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำหน่อยเด้อครับเด้อ มื้อนี้พามาย่างเล่นอ่างห้วยยางครับ อยู่ตำบลสุรนารีอำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับ สองข้างทางบรรยากาศตอนนี้ครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ แต่สรุปโดยรวมฝนบ่ตกครับ บรรยากาศดีแฮง แล้วก็น้ำตอนนี้ครับ น้ำในอ่างห้วยยางรู้สึกว่าจะสูงขึ้นเยอะมากนะครับ แต่ก็ซ่างเถาะ บรรยากาศดีเห็นบ่ครับ มีทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ย่างออกกำลังกายกันเต็มไปเบิด ตอนบ่าวโตกลมมานี่ก็เขาเริ่มสิกลับบ้านนะครับ แล้วพู้นครับสนามฟุตบอลก็มี บรรยากาศครับโดยรอบๆครับ บรรยากาศร่มรื่นสดชื่นดีครับ นี่แหละครับ ตอนนี้ก็หญ้ามันสิเกิดรกแหน่หน่อยหนึ่ง แต่ก็ไม่ใช่ประเด็นนะครับเนาะ ประเด็นคือบรรยากาศสดชื่น และดีมากครับ ณ เวลานี้ที่อ่างห้วยยางครับ บรรยากาศก็สิประมาณนี้ครับ เห็นบ่มีคนแล่นออกกำลังกาย ไผสิมาออกกำลังกายก็ได้ครับ บ่ได้หวงบ่ได้ห้าม มาได้เบิดสู่คู่สู่คนเนาะครับ แต่ถ้าสิมาออกกำลังกายตอนนี้ก็ใส่หมงใส่แมสนำแหน่เด้อครับเด้อ เป็นห่วงสุขภาพหลายๆ นี่ครับบรรยากาศดีแฮง อยากให้พี่น้องมาแบบยังไงอะ แบบบรรยากาศสุดยอดครับ บรรยากาศดี หายใจเต็มปอดดีครับ ไผสิเล่นน้ำก็บ่ได้ว่าเดะล่ะ <laughs> ไผสิเล่นน้ำก็ได้ครับ เบิ่งบรรยากาศไปเรื่อยๆครับ เป็นจั่งใดครับ บรรยากาศอ่างห้วยยางยามแลง นี่ก็คือท่อระบายน้ำเพิ่นครับ ที่แบบว่าบายพาสน้ำออกจากอ่างเนาะครับเนาะ ย้านมันล้นว่าซั่นเถาะ ก็เลยเอาท่อบายพาสไปอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ไประบายน้ำไปอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อปล่อยลงสู่คลองเนาะครับเนาะ สิมีคลองอีกฝั่งนั้น เห็นบ่ครับ ฝั่งข้างทางเนาะพุ้น เป็นจั่งใดครับ นี่ก็บรรยากาศยามแลงนะครับเนาะ มีไฟตลอดนะครับเนาะ เป็นจั่งใด อีเกิ่งงามบ่ครับ อีเกิ่ง ณ ตอนนี้นะครับ จะใดก็ฝากกดติดตามช่องบ่าวโตกลมคนอีสานนำแหน่เด้อครับเด้อ พี่น้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ให้นำแหน่เด้อครับ บรรยากาศยามแลงดีดีพี่น้อง เห็นบ่ บรรยากาศดีแฮง วิวก็งาม ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์นำเด้อครับ สวัสดีครับ